สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ในพิพิธภัณฑ์เย็บปักถักร้อยของจีนครับ อยู่ในเมืองฉางซา มณฑลหูหนัน รัฐบาลเป็นผู้ก่อตั้ง รัฐบาลเป็นผู้ที่ให้ศูนย์ตรงนี้นั้นเป็นศูนย์ฝึกอบรมเขามีโรงเรียนเรียกว่าโรงเรียนศิลปะ บางคนเรียนตั้งแต่เด็กบางคนเรียนเฉพาะในช่วงของเอ่อเป็นวิทยาลัยเท่านั้นเองนะครับเรียนจบแล้วก็ มา ทำงานอยู่ที่นี่ ที่นี่ถือว่าเป็นหน่วยงานของภาครัฐ มีพนักงานอยู่ทั้งหมดประมาณ สองร้อย กว่าคน มีหน้าที่ที่จะสื่อเผยแพร่ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นคนจีน ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศ เพื่อที่จะมาเข้าใจเรื่องของการเย็บปักถักร้อยของจีนนั้นสามารถมาที่นี่ เรื่องราวของที่นี่นั้นมีมา สองพัน กว่าปีแล้วนะครับ เป็นเรื่องของภายในครอบครัว เป็นในเรื่องของกุลสตรีของจีนครับ เรื่องราวต่างๆในประเทศจีนนั้นถ่ายทอดด้วยการวาดภาพ ด้วยการแกะ ด้วยการที่ปั้น แต่อันนี้เป็นการถ่ายทอดด้วยการมามาเย็บมาปัก นั่นก็เป็นการเล่าประวัติศาสตร์ครับ แต่มีมากไปกว่านั้นนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเล่า ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องบอกให้เห็น แต่เขาสามารถถ่ายทอดออกมาให้เป็นเรื่องของรูปสัตว์ ก็ถือว่าละเอียดมาก เห็นไหมครับ ดูออกมาแล้วนี่เป็นเหมือนธรรมชาติมาก เสือตัวนี้ ลายที่เขาถักออกมานั้น ปักออกมานั้นเห็นไหมครับ ลายขน แล้วก็ลายท่าทาง แล้วที่สำคัญครับแววตา แววตานั้นดูแล้วเหมือนเสือจริงๆ รูปแบบนี้อยู่ในป่า รูปแบบนี้สะท้อนให้เห็นธรรมชาติ ปักแบบนี้ใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียว นี่ก็คือเป็นศิลปะ ที่คนจีนนั้นได้มีการถ่ายทอดมาถึงทุกวันนี้ เรื่องของลายปักของจีนนั้นยากมาก แล้วการทำงานนั้นละเอียดมาก ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่ชอบจริงๆนั้น ผมว่าทำไม่ได้ครับ นั่งทำอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นปีๆ อยู่รูปเดียวนั้น ต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆ แล้วคนที่ชอบแบบนี้นั้น ต้องเป็นคนที่มี เรียกว่าจิตวิญญาณของการที่อยากจะทำ แล้วต้องได้รับการฝึกฝนครับ นี่เป็นเรื่องที่ในประเทศจีนของเรานั้น เอ่อ เขาทำได้แล้วก็ทำมาเป็นพันๆปี นี่ก็คือศิลปะ นี่คือวัฒนธรรม นี่ก็คือการแสดงออกว่านี่ก็คือความเป็นคนจีน ผมอยากจะขอให้ทุกท่านนะครับว่ามีโอกาสนั้นมาเที่ยวที่ฉางซา หูหนัน แล้วก็มาที่ ของทาง เอ่อเป็นศูนย์วัฒนธรรม หรือเป็นศูนย์พิพิธภัณฑ์ของทางด้านจีนครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ